ท่านระลึกเสมอว่า ลมที่ปลิวอยู่บนยอดเสาธงชาติไทยนั้นบรรพบุรุษของเราท่านได้เสียสละเหงื่อเลือดแม้กระทั่งชีวิตเพื่อพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินไทยของเราให้ครบสามสีไตรรงค์คงอยู่ได้เมื่อคนไทยสามัคคีครับตบมือให้ตัวเองอีกทีครับ
ค่ะ
ครับ
ปรบมือนี้ไม่ได้ไม่ได้เสียตังค์เนาะ
วันนี้ไม่ได้เสียงดัง
ค่ะไม่ได้เสียตังค์
มีไมค์อยู่
ค่ะคุณพี่ท่านร้อยเอกประสิทธิ์ของเราที่สัมผัสสำนวนจริงๆนะคะเนี่ยเป็นสีสันที่น่าชื่นชมจริงๆค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะวัดที่มาร่วมทำบุญมหาสังฆทานในวันนี้นะคะมีวัดวารินทรารามนะคะวัดบ้านนายีนาเยียนะคะวัดบ้านคำข้าง
ครับ อ๋อ จรพานยะนะครับ
ค่ะแล้วก็คุณอุทัยวิเศษศรีห้องเสื้อเพียวนะคะ
ครับ
วัดและชุมชนที่มาร่วมนะคะ
อ่านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วยอาจารย์หน่อยวัดหนองกินเพลใต้นะครับ วัดบ้านภูสว่างวัดบ้านหนองนกเขียนอำเภอสว่างวีระวงศ์โอ้มาหลายอำเภอนะ วัดบ้านโนนนาโหนนนะครับ วัดบ้านอะไรนั่นเองท่าใช่ไหมครับ และวัดบ้านคำขวางตอนนี้มาสิบวัดแล้วนะครับ สำหรับมีพระคุณเจ้าก็สี่รูปสองรูปจำนวนโยมก็ตามจำนวนนะครับท่านบริจาคเรามีตารางให้นะครับว่าท่านบริจาคเท่าไหร่มีพระคุณเจ้ากี่รูปเราจะได้ทำเงินถวายพระคุณเจ้าด้วย ครับสดๆให้ลูก